วันนี้เรามาอยู่กับผีช้อน อ้าว โอ้โห เป้ โอ้เป้ทำไมทำเงี้ย โอ้โห เป้ได้อยู่ในห้องนี้ไหมเนี่ย วันนี้เรามาอยู่กับผีช้อนสองคนนะครับ ผีช้อนที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ คนนี้ที่เราถ่ายหนังเรื่อง Racing ทู ด้วยกัน คนนี้ก็เป็นเอ่อคนนี้คือพี่เจเด็ดนะครับผม พี่เจเด็ดเขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ค้างรีแป๊บ อ๋อ สงสัยว่าจะออกเกมเขาอ้าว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 โทษโทษโทษผีผีช้อน เอ้าเอาอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาอีกรอบเดี๋ยวปิดกุญแจ
โอ้ฮัลโหล เซฮาย
ฮัลโหลครับ เอาไหนเหรอ ไหนมาหน้าอูดิ โอ้โห นี่ไง มาอีกแล้ว นี่ไง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ปิดกุญแจแล้ว ปิดกุญแจแล้ว เอาดิ เอาดิ ลากลงมาเลย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไปตุง ไปตุง
เขาทำคลิปกันแล้วไง
ไปตุง นี่ไงลงจากรถไปเลย อ้าว ค้างเลย มีเหลืองครับ ต้องยิงยางรถครับ นี่ครับ นี่คือการยิงยางรถ แล้วก็ปล่อยให้เขา อ้าว ไม่ยอม ไม่ยอม สงสัยจะไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมใช่ไหม นี่คือปืนบวกแปดอ่า และนี่ก็คือปืนบวกแปด เอ้า โอ้โห จะเดินให้เท่ๆหน่อย โดนหัวหน้าแก๊งเข้ามา เฮ้ยฆ่าตัวตายเดี๋ยวโดนทืบ เออเออโอเค ตอนนี้เราต้องเอาปืนก่อน เรียบร้อย โออยู่ไหนโอ
พี่แม็ก
Render คลิปอยู่
เรนเดอร์คลิปอยู่ ใครอยู่ในห้องนี้บ้างเนี่ย อ้าวบักแหลมบักแหลม อยู่ไหน
ว่าว่าไง
พี่กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย
อะไรเหรอ
เล่นอยู่คนเดียวนะ
เนี่ยครับเนี่ย
อัดอะไรอัดด้วย
ระวังท้อง
อัดคลิปไล่ฆ่าคน
เอาคลิปอะไรวะพี่
เกรียนๆ โดยแอดมินอ้าวน้ำมันหมด
จะโดนผม
โคตรงง
โอ้อะไรวะเนี่ย ปั๊มน้ำมันอยู่หน้าแก๊ง
เป้เป้มามายิงกัน
ไม่เติมกันนะ อ้าวเป้
เดี๋ยวเลยมาหน้าอู่เลย
ได้ หน้าโอ จัดไป
แอดเดี๋ยวช่วย
หน้าโออ้าวอ้าวเลือดเหลือหนึ่งไม่ใช่เหรอเนี่ยฮะ
มาแล้วเอ้ยมาแล้ว
เลือดเหลือหนึ่งไม่ใช่เหรอเนี่ย <laughs> อะไร อะไร ไปไหน โอ้ เอ้า
อ้าวตายเลย
อะไรอ่ะ โอ้โห แค่เจอหน้าก็
รถชน
โอ้เลือดเหลือหนึ่ง เอ้าเลือดแค่นั้นอ่ะ โอ้โห ชิบหาย เอากด เอฟ สี่ กด เอฟ สี่ ไม่ยอม ไม่ยอมให้โดนกระทืบ
เป้เป้ไปหน้าฐานเราเลย
และนี่ก็คือแก๊งยากุซ่า บรรยากาศภายในแก๊ง แล้วก็การใช้ชีวิต หลังจาก หลังจากตายไปแล้วก็กดเอาปืนแล้วก็เข้าประตู แล้วก็
อัดอะไรวะพี่
ออกจากตรงนี้มันก็จะอัตโนมัติแบบ
ฮะ
ฟิวฟึบ แก๊งก็จะสวยมาก มีรูปปั้น
พี่อัดอะไรอ่ะ
มีรูปปั้นอัด อัดคลิปเกียนๆ
อะโตน
ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรทำ และนี่ก็คือการดิฟขั้นเทพของ
ขึ้นมา
แอดมิน หาดูได้ยาก ออนนี่คือการยกล้อแบบไม่ค่อยจะเฟลเท่าไหร่ เจอแล้วเป้าหมาย และนี่ก็คือ ซี ศูนย์ ที่ เขาไม่รู้หรอกว่าเราจะมาฆ่าเขา เราก็ ขโมยเงินก่อนแล้วกัน อ่า ก็ได้มา หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด บาท อะไร ทำไม อืม ขโมยเงินหน้าตาเฉย และนี่ก็คือ นี่ครับ ทีมงานเรามาคุมไว้ครับ อย่า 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 อย่านะ
คุมด้วยคุมด้วย
มาคุม เอา เอา มาได้ไงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวโชค เดี๋ยวโชค อย่างงี้ เดี๋ยวโชคนี่เราไม่ถูกกันไม่ใช่เหรอ อ้าว
เป็นบางช่วงนั่นแหละ
เฮ้ย อย่างงี้ต้องยิงยางก่อน ยิงยางก่อน ไม่ปลอดภัยแล้ว เอา รถหายไปไหน เอ้า เอ้า ไอ้นี่ มีเหลืองไอ้นี่ อะไร อะไร แอดขโมยเงิน <laughs> อะไร อ้าว ขึ้นรถยากุซ่า ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ไม่ได้ นี่ มันไม่ได้ ขึ้นรถยากุซ่าอย่างนี้ได้ไง อย่างนี้ต้อง ขโมยเงิน เราเป็นแก๊งที่ โอ้โห การใจตายก่อน โชคดีไป เอา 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 มาเลย มาจากทางไหนวะ
อ้าวอ้าว
อ้าว มีเหลืองแล้วสิ เดี๋ยวดีนาย ดีนายก่อน ดีนาย
มีเหลืองเลย
ดีนายซีซีโร่ก่อน ดีนาย ดีนาย เอา จอดดิ จอดดิ ดีนาย ดีนาย อย่ากดกัน เอาไปไหนแล้ว ไหนอะ เอา อยู่ข้างหลังเหรอ โอ้โห มาเจอกับปืนบวกเจ็ดหน่อยแล้วจะรู้ โอ้โห ไม้ใกล้ ไม้ใกล้ ปิดกุญแจรถครับ ปิดกุญแจรถแล้ว ปิดกุญแจรถแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ค่อนข้างที่จะมืดพอสมควรในที่นี้ โอ้ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว <laughs> จบคลิปดีกว่า โอ้โห ยิ่งอัดยิ่งตายเยอะ เดี๋ยวจะเอาตัดเอาแต่ตอนฆ่าได้โหดๆดีกว่า